สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปเก็บคริสตัลสีฟ้าใน map Bloxburg นะคะบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะคะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็ได้แล้วนั่นเองสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่ามาเก็บคริสตัลทำไมนะคะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะอธิบายหมดแล้วค่ะว่าอีเวนต์จะได้ของฟรีอะไรบ้างบอกเลยว่าสวยมากและห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ map นะคะไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะและอีเวนต์อันนี้นะคะน้องๆจะได้เพียงคริสตัลสีฟ้าเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นนะคะและเมื่อน้องเข้ามานะคะน้องๆทำการกด play ได้เลยคือปุ่มแรกสีแดงตรงนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเขาจะโหลดแป๊บนึงก่อนนะคะแล้วเข้ามาปั๊บให้น้องกดปุ่มสีฟ้าได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตรงอีเวนต์ของเขาภายใน map นั่นเองค่ะจากนั้นมันขึ้นตรงนี้มานะคะกดปุ่มด้านขวาอีกครั้งหนึ่งค่ะน้องๆจากนั้นนะคะมันจะขึ้นหน้าต่างนะคะภารกิจของเราให้เราทำนะคะซึ่งภารกิจเนี่ยจะมีทั้งหมด3อย่างน้องๆต้องเล่นทั้งหมด4ครั้งค่ะน้องๆจะต้องเล่นให้ได้ 100% นะคะแล้วก็จะได้คริสตัลไปเลยค่ะและวิธีทำภารกิจนะคะน้องเดินเข้ามาในเขตที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้จะเห็นต้นคริสต์มาสนะคะเขาจะจับเวลานับถอยหลังเพื่อเข้าสู่ภารกิจที่เราจะต้องทำนั่นเองภารกิจแรกนั่นก็คือให้น้องๆเนี่ยหยิบถุงของขวัญมาเพื่อไปแจกคนนะคะซึ่งน้องๆจะเห็นว่าคนเนี่ยต้องการอะไรนะคะน้องๆก็ดูที่ถุงว่าหากเขาต้องการผ้าพันคอก็เอาผ้าพันคอให้เขาเขาต้องการหมวกก็เอาหมวกไปให้เขานั่นเองซึ่งพี่แป้งชมจะให้ดูทั้งหมด3ภารกิจเลยนะคะว่าทำยังไงภารกิจแรกของน้องๆอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นอันอื่นก็ได้นะคะน้องๆแต่พี่แป้งจะสอนทั้งหมดเลยนะคะเราทำภารกิจแรกหมดเวลาปั๊บนะคะน้องๆจะได้มาทั้งหมด 32% ค่ะต้องเล่นทั้งหมด4ครั้งจากนั้นก็กลับเข้ามาใน area เหมือนเดิมนะคะต้นคริสต์มาสจะจับเวลานับถอยหลังนะคะภารกิจต่อไปของน้องๆนั่นก็คือให้น้องเนี่ยปาลูกนะคะ snowball นะคะใส่ผู้คนที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะก็ปาไปเรื่อยนะคะน้องๆไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่ปาตลอดนะจากนั้นนะคะน้องๆก็ปานะคะไปเรื่อยแบบนี้จนกว่าเวลามันจะหมดนะคะพอเราเช็คปั๊บน้องๆจะเห็นว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์มาทั้งหมด 64% แล้วค่ะภารกิจที่3นะคะคือการที่น้องจะต้องสร้างประติมากรรมนั่นเองคือการที่น้องเนี่ยต้องไปเคาะน้ำแข็งให้เป็นรูปร่างต่างๆนะคะซึ่งพอเราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยจนกว่าเวลาเราหมดเนี่ยน้องๆจะได้มาทั้งหมด 96% ค่ะนั่นหมายความว่าน้องๆต้องเล่นนะคะอีกรอบนึงนั่นเองซึ่งรอบที่4เนี่ยมันอาจจะสุ่มนะคะน้องๆว่าน้องๆเนี่ยจะได้มินิเกมอันไหนซึ่งอาจจะได้แบบพี่แป้งคือส่งกล่องของขวัญในรอบแรกเหมือนเดิมนะคะสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยน้องๆก็จะได้มา 100% เหรียญตามจะขึ้นให้น้องเห็นอยู่แล้วค่ะด้านขวามือนั่นเองนะคะ